ครับผมวันนี้ก็มาแสดงความคืบหน้าของเครื่องยนต์หกสูบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้ากับปั๊มสามใบพัดตัวใหญ่ของเรานะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่สิบเจ็ด นะครับ เดือนแปด หกสี่ ตอนนี้ก็หม้อน้ำทำเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เราก็เตรียมวางแล้ว นะครับพรุ่งนี้น่าจะขึ้นเป็นรูปได้นะครับเดี๋ยวก็ถ่ายให้คลิปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เหลือตรง บางส่วนนะครับที่จะต้องเก็บรายละเอียดเรื่องแท่นเครื่องนะครับ แท่นเครื่องเราใช้ เหล็ก ซี ห้านิ้วนะครับ เออเขาเรียกเหล็กรางเหล็กรางห้านิ้วนี่ครับเป็นหม้อน้ำที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับของหกสูบโดยเฉพาะ ใหญ่มากนะครับ ดูครับเป็นอลูนะครับตัวนี้ต้อง ใหญ่หน่อยนะครับความร้อนจะได้ไม่มีปัญหา นะครับเพราะว่า ระยะทางกับอะไรต่างๆไกลมากน้ำเยอะด้วยนะครับ ก็ดูนะครับว่างานของเรานะครับเห็นไหมครับอลูมิเนียม ช่างเพิ่งทำเสร็จนะครับ ใบนี้นะครับถ้าใครเอาไปใส่หกล้อเราก็มีขายนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นเครื่องนะครับก็รอกึ่งไฟวิน กับยอย ก็ประกอบขึ้นงานได้แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ